การน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดทางภาคเหนือและภาคอีสานก็ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการพักชำระหนี้ลดดอกเบี้ย รวมถึงการปล่อยกู้เพิ่มเติมเพื่อซ่อมแซมบ้านค่ะ โดยจะรอให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายก่อนที่จะสำรวจความเสียหาย เพื่อที่จะสามารถให้ความช่วยเหลือได้ตรงจุด โดยทางด้านของนายเลอศักดิ์จุลเทศผู้อำนวยการธนาคารออมสินนั้นบอกว่า เตรียมที่จะออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมไว้แล้ว ทั้งการพักชำระหนี้ การยืดหนี้ ลดดอกเบี้ย ปล่อยกู้เพื่อการซ่อมแซมให้แก่ผู้ประสบภัย
คุณสมบัติของเครื่องด้วย แล้วก็
ซึ่งต้องรอให้แต่ละสาขา
ระบบ
นั้นสำรวจรายละเอียดของลูกค้าธนาคาร
core banking ของเรา ใหม่ๆก็จะเชื่อมต่อกันได้ยังไงด้วยฮะ
ที่ประสบอุทกภัยส่งเข้ามาที่สำนักงานใหญ่
เพราะในเรื่องของถ้าเป็น สลากออมสินเนี่ยถือเป็นประเภทหนึ่งของสัตว์ป่า
ว่ามีจำนวนเท่าใดเสียหายอย่างไร
อาจจะต้องมีการลงทะเบียนนะฮะ
เพื่อที่จะช่วยเหลือได้ตรงกับความต้องการ
ของผู้ฝากสิทธิ์นะฮะ ไม่ว่าอายุเพศ
ส่วนทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส. นายลักษณ์วัจนานวัฒน์ผู้จัดการธกส.
ฝากก็ได้ อาจจะเป็นกลุ่มที่รวมตัวกันนะครับ
บอกค่ะว่า หากว่าสถานการณ์นั้นคลี่คลายก็จะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นสำรวจไร่นาที่ได้รับความเสียหายได้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ ทำหน้าที่เป็นตัวกลางทางการเงิน นะครับซึ่งจะเข้าไปปิดช่องว่างทางการเงิน ก็คือ
โดยคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 2 เดือนกว่าค่ะกว่าที่จะได้ตัวเลขที่ชัดเจน
ยังมี คนอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งเข้าไม่ถึงระบบ เราก็พยายามที่จะยืด
ส่วนใหญ่นั้นเป็นนาข้าวที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่ได้รับความเสียหายหนัก ซึ่งรูปแบบความช่วยเหลือ หากนาข้าวเสียหายบางส่วนธกส.นั้นจะยืดหนี้ให้ 1 ปี เสียหายมากกว่า 50% นั้นจะผ่อนปรนมากขึ้น โดยยืดหนี้ออกไปอีก 3 ปี พร้อมทั้งให้เงินกู้เพื่อลงทุนใหม่ แต่ต้องนำเรื่องเสนอให้คณะกรรมการธกส.อนุมัติ และต้องหารือประธานคณะกรรมการคนใหม่ เพื่อที่จะนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี กรณีที่จะขอให้รัฐบาลชดเชยดอกเบี้ย ในช่วงที่ยืดระยะเวลาชำระหนี้ และให้เงินกู้ใหม่ดอกเบี้ยต่ำขณะที่ธนาคารกรุงไทยนั้นก็จะประกาศมาตรการช่วยเหลือลูกค้าประสบภัยน้ำท่วมในสัปดาห์หน้าค่ะ โดยเฉพาะลูกค้า SME ซึ่งมาตรการช่วยเหลือนั้นจะใกล้เคียงกับมาตรการที่เคยปฏิบัติ เช่นการพักชำระหนี้ ลดดอกเบี้ย ปรับโครงสร้างหนี้ หรือให้สินเชื่อเพื่อการซ่อมแซมและฟื้นฟูสถานประกอบการที่ได้รับความเสียหายจากการสำรวจเบื้องต้นค่ะ พบว่าลูกค้านั้นไม่ได้รับความเสียหายมากนัก เพราะครั้งนี้ระดับน้ำแห้งเร็ว ประกอบกับธุรกิจนั้นมีความเข้มแข็ง รองรับผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ดี ขณะเดียวกันก็มีหลายหน่วยงานที่เร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้วค่ะ